สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว9มาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ครับผมตามต่อแนวทางเลขของพ่อเสริฐเด้อครับผม เพราะว่าเลขงวดว่าหัน เลขของพ่อ น่าสนใจที่ว่าเลข หลักหน่วยครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมบ่ว่าจะเป็น2หรือว่า0ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยพ่อเสริฐครับพี่น้องแล้วก็ เลขวินของเพิ่นกับเขาครับผมครับ72ครับ เอาแนวทางเลขของพ่อเสริฐตามกันต่อครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่1กรกฎาคมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของพ่อเสริฐ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อเสริฐกันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับผม
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ กะที่บอกเกินไว้เนาะพอเนาะว่าจะมา ตามต่อเลขรัฐบาลไทยครับผม ครับ
ครับผมครับผม
เลขพ่อเสริฐครับผม
รัฐบาล รัฐบาลไทย
ครับ
วันที่1 เดือน 7 ปี 66เนาะ
ครับผม
เขาเรื่องเลย
ครับ
วิ่งเด่น6
วิ่งเด่น6
ลอง4
รอง4
กัน2
กัน2ครับผม
ชุด3ตัว
3ตัวบน
952
952
066
066
842
842
420
420
542
542
348
348
812
812
นิ่นไปยุที นิ่นไปยุที066
066ครับผม
842
842
542
542
เด่นอยู่3หางนี่
ครับผม
เม็ดเดียวบอก FC จัดไป066
066ครับผม
จับไปได้เคียงๆเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ลอตเตอรี่เข้าไปจับลอตเตอรี่ไว้เลยเลขตัวนี้นะ
ครับ เบิ้ลบ่พอ
แมนจับลอตเตอรี่ไว้เลยเลขตัวนี้จะประมาทเด็ดขาด
ครับผม
นอกจากมันจะปีนเผาคือจังงัน งวดก่อนนั่น แต่ว่าคือระบบปีนของงวดนี้มันบ่กล้าเอามาออกอีกหรอกบักเข้าๆอ่ะ
โอ้ เก่าครับ
มันต้อง66นี่แหละ จังไหนกับตัวนี้แหละ
ครับผม
หลักหน่วยบนล่าง
หน่วยบนล่างครับผมเดินดีครับพี่น้องเนาะ ครับ
628
6 2 8
หลัก10บนล่าง
10บนล่าง
4 5 6
4 5 6
วิ่งรูด2กับ6
วิ่งลูด2กับ6ครับ
ตัวเดียว6
เน้น6ครับผม โอ้วันนี้เน้น6
วิน วินประเทศที่เพิ่นจะเล่นไงเพิ่นเล่น
วิน
วิน021
0 2 1
4683
4 6 8 3
ประเทศเขาเจ้าจะเล่นวินมี FC เขาเจ้าเล่นอยู่
ครับ
จับคู่
2ตัว
เดี๋ยวเอาเป็นบนล่างแล้วไม่ต้องจับแยกแล้ว
ครับผมดีครับผม
เอาเป็นบนล่างรถ32
3 2
42
4 2
52
5 2
41
4 1
66
6 6
48
4 8
48 33
3 3
43
4 3
70
7 0
พักประตูแล้ว
ตอนนี้ได้9ป่ะครับ
ได้เก้าได้เก้า เอา12
ครับ1 2
12 22
2 2
แล้วก็53
5 3
พอดีเนาะ
ครับผม
ฟังตัวเน้นบัดนี้ ตัวเน้นเอาแบบเคียงๆให้ FC จัดไป
ครับ
สายบน
ครับผม
ให้เน้นอยู่ที่42กับ52
4 2 5 2
สายล่างเน้นไปอยู่ที่48กับ66
4 8กับ6 6
แล้ว66นี่เปลี่ยนไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้ว66เพราะว่ามันเป็นเด่น
ครับผม
ถ้าว่าโดนๆมันก็สิมาเบิ่นบุญหลักหลายบนมันสิมาเบิ่นโดนๆเลยแล้วส่วนมากมันมาล่างอะบนไอ้เบิ่น
ครับ 6 6ครับผม
แม่นพอเสือมีความมั่นใจถ้าจะให้พอเสือยิ่งเม็ดเดียวได้งวดนี้ยิ่ง66เลยล่ะเลขอะ
ครับ อันทะเบียนรถตัวใดก่อนครับพ่อ
ทะเบียนเรามันก็ออกไปติดต่อกันทั้งลาวทั้งฮานอยออกมานี่ได้แล้วดิไทยก็ออกไป2งวดที่เราได้72เด้อ
มันเหลืออันไหนอีกครับพ่อ
ทะเบียนรถอะยังเหลืออยู่ มันเป็น ทะเบียนมันเป็น27642ไหม
7 6
ตัวข้างบนมันเป็น2กันมา
ครับผม
บาดมันก็มาเป็น76แล้วก็42
7642
มันจะมางวดนี้บ่เต็มบ่642นี่บ่
<laughs> ว่าบ่แม่นแม่นหรอบ่พ่อ
ที่ว่าเต็มหรองวดนี้
เด่นรองกันเนี่ย642นี่
เต็มแล้วมั้งงวดนี้
ครับผม
แต่ถามว่าถามพ่อเสือว่าระหว่าง42กับ66กับพ่อเสือมักตัวใดแห้ง พ่อเสือจังว่ามัก66คือตัว42นี่กับ52นี่นี่ก็ออก
ครับ
นี่ก็ออกพ่อเสือว่านี่ก็ออกแต่แบบบ่ประมาทคือให้ FC เขาจะจับว่ารักมวยนี่ บนเนี่ยน่าจะมา2ล่างน่าจะมาล่างจะมา6
ครับ
เป็นจังซี่
นี่แหละครับพี่น้อง
ชุด 3ตัวตัดเล่นหน้าหลังก็จะเรื่องมันบ่รู้จักมือดอก
ครับผม
3ตัวน่ะ
เอา
ตัวนี้เขาเนี่ยละบ่ไอชุดเลขบนเขาเนี่ยละบ่เหรอชุด3ตัวน่ะ
สามตัวเน้นแล้วครับผมสองตัวท่านเน้นโอ้เน้นแล้ว
2ตัว
สองตัวก็เน้นแล้วครับผม
พอกันแล้ว เนี่ยแล้ววิ่งรูดกันเนี่ยแล้ว
42 ครับผม
ปักมวยก็หายแล้ว
ครับ
ก็ถือรถตัวเลขอ่ะ
ถือแล้วครับผมบาทนี้ <laughs> นี่ตัวนี้แล้วครับผม เอาสามตัวก็อย่าเผลออย่าพลาดครับผม
เรียกว่าเสือแตกเรื่อยเด้อบอก FC เขาเจ้าแตกเรื่อยเด้อร้อยแตกเรื่อยเลข3ตัวน่ะ
ครับ ระวังให้ดีครับพี่น้อง ครับ
เพราะว่าจะเป็นแนวทางเล่าห้าน้อยไทยเนี่ยร้อยแตกอยู่เรื่อย
ครับผม
เผื่อบ่ได้
เอาเก่ามาแชร์กันสิรบกวนพอซ้ำนี่เด้อครับผม
เอา ฝากหมายเลขบัญชีให้ FC เขาเจ้านำแน่ อันหมายเลขโทรศัพท์ประเทศเขาเจ้าติดตามเฮา
ทางห้าน้อยดีครับผม
แม่น
ครับ
ทางอะไรก็เล่าเดี๋ยวเสียเล่าบ่ได้ลงเสียลงบ่ทัน081
ครับผม 081
921
921
4309ตัวรู้สึกว่า FC เขาเจ้าจะเข้ามาเอาห้าน้อยหลายมื้อนี้นะ
4309ครับผม
FC โทรมาเอาห้าน้อยหลายสำหรับมื้อนี้เด้อ มาจากน้ำเชี่ยนั่นล่ะเขาเจ้ามาจากน้ำเชี่ยนั่นล่ะ
ครับ ครับผมห้าน้อย อันโทรไปเอาเลยเด้อครับผมกับพอเสิร์ชครับ
ที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้ำเชี่ย Channel ช่องเก่ามาเชียร์แล้วก็น้ำเชี่ยพาด้วยเด้อพี่น้อง FC เด้อ
ครับผม ครับขอบคุณครับพ่อ
ครับผมครับผม
เอาก็สิรบกวนเวลาพักผ่อนพอสักนิดเด้อครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณพ่อเสิร์ชครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขพ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ เด่นรองกันนี่ไปเขากับทะเบียนรถเพิ่นเลยเด้อครับผม เด่น6รอง4กัน2ครับผม ครับ3ตัว066นี่พอมั่นใจสุดๆครับพี่น้องเนาะครับ066 842 542นี่ครับผม ครับหลักหน่วยงวดว่างหันหลักหน่วยบนล่างงวดว่างหันเพิ่นกับเขาเด้อครับพี่น้องเขาเทิง2เขาเทิง0งวดนี้มี6มี2มี8ครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาครับแล้วก็ วิ่งลูดเน้น6ครับพี่น้องเนาะครับ ส่วนเลข2ตัวบนล่าง ครับบนเพิ่นเน้น42 52ล่างเพิ่นเน้น48แล้วก็ 66ครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม ถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน1 กรกฎาคม 66สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ